โอ้โหดักไว้หลังเดียวครับ พี่ๆเพื่อนๆดู ตัวอะไรกินนี่ เนี่ยหลังเดียวครับโดนด้วยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย โอ้โห เหลือแต่หาง นี่อะไรเนี่ยขี้หรืออะไรเนี่ย โอ้โห เหลือแต่ไส้กับหางครับ อุตส่าห์ดักไว้หลังเดียวโนโน่เลย เรียบร้อย เละตุ้มเป๊ะ เสียดายครับ ปวกนี้ดักไว้อันเดียวเลยโดดๆเลยเห็นกัดข้าวเขียวๆเนี่ยรอยนาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับมันมีปวกอยู่ เห็นรอยวิ่งให้ซ่าหมด นะครับเหลือแต่ไส้กับหัวแล้วก็หาง หนูครัวครับตัวรุ่นๆเลยสองสามขีด ใช่เสียดายครับ ตัวอะไรกินไม่รู้ครับ ท่านใดรู้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อุตส่าห์ดักมั่นใจเลยครับหลังนี้ เสียดายครับ